เป็นที่ทราบกันดีว่าคุณพระเศวตอดุลยเดชพาหนเป็นพระยาช้างเผือกคู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบถึงที่มาที่ไปของภาพนี้ซึ่งในวันนี้ทางรายการของเราจะเล่าเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของภาพนี้ให้ได้ฟังกันค่ะซึ่งเรื่องราวนี้ถูกถ่ายทอดโดยดร.จินตนันชยาสุภมิตรเป็นบุตรีของท่านผู้หญิงพึงจิตสุภมิตรคุณข้าหลวงผู้ใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้รับใช้ใกล้ชิดเบื้องพยุคลบาทของทั้งสองพระองค์ที่ยาวนานถึง60ปีค่ะดร.จินตนันหรือคุณฝันเติบโตมาในรั้ววังและมีเรื่องราวที่น่าประทับใจมากมายอย่างเรื่องของคุณพระเศวตช้างคู่พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่9เล่าไว้ว่าสมัยก่อนคุณพระยืนโรงที่เขาดินหรือสวนสัตว์ดุสิตมีอาการดุร้ายมากขึ้นจนควานช้างควบคุมไม่ได้จึงต้องจับยืนมัดขาทั้งสี่ไว้กับเสาตอนนั้นคุณพระยังหนุ่มเอางาแทงเหล็กกั้นด้านหน้าเสียกระจุยงาหักไปท่อนหนึ่งเขานำขึ้นถวายสมเด็จไม่ทรงไปเยี่ยมเพราะสงสารที่เห็นโดนมัดขนาดนั้นคุณพระนับเป็นช้างที่ดุที่สุดณที่แห่งนี้ค่ะจนกระทั่งมีพระราชสวนีโปรดเกล้าให้นำคุณพระเศวตอดุลยเดชพาหนเข้าไปยืนโรงในโรงช้างต้นภายในสวนจิตรลดาเมื่อปีพุทธศักราช 2519 และจากบันทึกของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้บันทึกไว้ในคอลัมน์ข้าวไกลนาความว่าในขณะที่นำคุณพระจากสวนสัตว์ดุสิตไปยังสวนจิตรลดาซึ่งเพียงแต่มีถนนขั้นอยู่สายเดียวนั้นคุณพระก็อาละวาดอย่างหนักไม่ยอมออกเดินเอางวงยึดต้นไม้จนต้นไม้ล้มจนแทบจะหมดปัญญาเจ้าหน้าที่กว่าจะนำคุณพระออกจากเขาดินไปถึงประตูสวนจิตรลดาซึ่งมองเห็นกันแค่นั้นก็กินเวลาไปหลายชั่วโมงต้องใช้คนเป็นจำนวนมากถือปลายเชือกที่ผูกไว้กับขาคุณพระทั้งสี่ขาคอยลากคอยดึงและดูเหมือนจะต้องใช้รถแทรกเตอร์เข้ามาช่วยขนาบข้างเสี่ยงอันตรายกันอยู่มากแต่ในที่สุดก็นำคุณพระไปยังประตูพระราชวังได้พอได้ก้าวเท้าเข้าไปในบริเวณพระราชวังคุณพระก็เปลี่ยนไปทันทีจากความดุร้ายก็กลายเป็นความสงบเสงี่ยมเดินอย่างเรียบร้อยไปสู่โรงช้างต้นและเข้าอยู่อย่างสงบเรื่อยมาดร.ฝันได้เล่าต่อว่าเวลาที่แม่เดินเล่นตอนเย็นๆจะแวะไปเรียกคุณพระทุกวันแม่จะพูดกับคุณพระไพเราะมากเพราะเป็นช้างต้นมีบรรดาศักดิ์สูงคุณพระเศวตก็เหมือนรู้พอแม่เรียกปากก็จะแย้มยิ้มทันที เชื่อไหมว่าช้างก็ยิ้มได้ ตาเป็นประกายแบบดีใจที่ได้เจอ แล้วจะนั่งโดยไม่มีใครสั่ง เพราะบางครั้งเราเข้าไปไม่มีใครเลย ยกเว้นตอนตกมัน เขาจะผูกสองขา ปกติจะผูกขาเดียว แล้วคุณพระยกขาหน้าทั้งสอง นั่งลงพร้อมชูงวงสวัสดีแม่อย่างน่ารักเป็นที่สุดทุกครั้ง ไม่เคยเว้นแม้แต่ครั้งเดียว แม่บอกว่าคุณพระขี้เล่นมาก เวลาควานพาเดิน เดินเดินไปก็แกล้งไม่เดินบ้าง ถอนต้นไม้เล่นบ้าง ตอนหลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแปรพระราชฐานไปประทับที่หัวหิน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เชิญคุณพระเศวตจากโรงช้างต้นสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตมายืนโรงณโรงช้างต้นวังไกลกังวลตามโบราณราชประเพณีเมื่อวันที่ 17 ถึง 18 มีนาคมปีพุทธศักราช 2547 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชพิธีสมโภชโรงช้างต้นเมื่อวันที่ 24 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2547 ค่ะตอนที่เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมคุณพระข้าราชบริพารทุกคนก็เสียวไส้กันค่ะเพราะไม่อยากให้ท่านเสด็จเข้าไปใกล้เพราะคุณพระสูงใหญ่มากงายาวลากพื้นแถมมีประวัติดุมากแต่พระเจ้าอยู่หัวท่านไม่ทรงกลัวเสด็จเข้าไปใกล้มากวันนั้นคุณพระดีใจมากที่ได้รับเสด็จทำตัวสงบเสงี่ยมยื่นงวงออกมาจนสุดปลายงวงเพื่อทักทายพระเจ้าอยู่หัวท่านก็เอาพระหัตถ์แตะที่ปลายงวงของคุณพระพร้อมพระราชทานอ้อยฉันเห็นมีรูปถ่ายพระอิริยาบถนี้ติดทั่วไปตามบ้านและร้านค้าท่านทรงเล่นกับคุณพระอยู่นานทีเดียวกว่าจะเสด็จกลับแม่บอกว่าคุณพระทราบดีว่าใครเป็นใครผู้มีบารมีแม้แต่สัตว์ก็สัมผัสได้แม้ว่าจะได้รับเสด็จไม่บ่อยมากแต่คุณพระก็จำทุกพระองค์ได้เป็นอย่างดีตอนอยู่ที่นั่นคุณพระได้ลงไปเล่นน้ำทะเลอย่างสบายใจบรรยากาศดีกว่าเดิมทำให้คุณพระได้ใช้ชีวิตช้างในวังบั้นปลายอย่างมีความสุขซึ่งปัจจุบันก็เป็นน่าเศร้ามากค่ะที่คุณพระล้มเสียแล้วเพราะอายุตั้ง 50-60 ปีก็ตามอายุขัยของช้างนั่นแหละค่ะส่วนโรงช้างเผือกสวนจิตรลดาซึ่งมีช้างล้มในนั้นหลายช้างแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีช้างเผือกยืนโรงอีกแล้วก็ตามเขาก็เลยทำเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับช้างต้นแทนค่ะมีรูปปั้นช้างเผือกยืนโรงอย่างสง่าผ่าเผยกลางโรงส่งเครื่องพระยาช้างต้นสวยงามแต่ก็ยังมีเสียงร่ำลือถึงเสียงกึกก้องของช้างและเสียงกริ้งกรางของโซ่ข้อเท้าช้างยามดึกอยู่จนทุกวันนี้ค่ะ